รักต่างวัยหัวใจคัพเค้ก Old Fashion Cupcake ฉายในปี 2022 ค่ะ เป็นซีรีส์ที่มีทั้งหมด 5 ตอนค่ะ โนซึเอะพนักงานออฟฟิศในวัย 39 ปี มีการใช้ชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อ แค่กิน นอนและตื่นมาทำงานเท่านั้น ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้ส่งผลกระทบกับการทำงาน และทำให้ทุกคนในออฟฟิศเริ่มเป็นห่วง ต่างจากโทกาวะรุ่นน้องในออฟฟิศวัย 29 ปี วันหนึ่งโทกาวะได้ชวนโนซึเอะไปร้านแพนเค้กที่ในร้านส่วนใหญ่มีแต่เด็กสาวที่น่ารัก มีแค่เขาสองคนที่เป็นผู้ชาย จากจุดนี้เองทำให้โนซึเอะและโทกาวะเริ่มสนิทกัน และมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ส่วนเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองคน จะดำเนินไปอย่างไร ต้องลองติดตามดูกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบหนังรักหวานหวานโรแมนติก และใครที่เป็นสาววายชอบจิ้น ต้องดูเรื่องนี้เลย เรื่องนี้ทำให้ยิ้มได้ทั้งเรื่องเลยค่ะ